สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพครับ เมื่อวันที่ 4 กันยายน ปี 2564 คือเมื่อไม่กี่วันมานี้เองนะครับ ผมได้ดูข่าวสลดหดหู่ใจที่สุด ทางโทรทัศน์ ก็ออกข่าวว่าพ่ออายุ 36 ปี พ้นโทษออกจากคุกได้มาเพียง 3 วัน พอมาถึงบ้าน ก็กลับมาข่มขืนลูกสาวฝาแฝด ลูกแท้ๆในไส้ของเขานี่แหละครับลูกของตัวเองเนี่ย ผมจึงขอตั้งชื่อคลิปนี้ว่าสัตว์มนุษย์ คือดวงจิตที่มาเกิดนั้นเป็นจิตของสัตว์เดรัจฉาน แต่มาอยู่ในอัตภาพรูปกายของมนุษย์ ไม่รู้จักไหนดีไหนชั่ว คนแบบนี้ จะไม่มีที่ยืนในสังคมอีกต่อไปนะครับ สัตว์มนุษย์นั้นนับวันจะมีเพิ่มมากขึ้นในสังคม ไม่แต่เฉพาะสังคมไทยเท่านั้น แต่ว่าเกิดขึ้นทั่วโลก เพราะว่าสัตว์มนุษย์ที่เป็นฝรั่งก็มีครับ ที่จับลูกสาวตนเองขังไว้ในห้องใต้ดินนานนับ20 ปีเลยทีเดียว ขังไว้ไม่ให้ เห็นเดือนเห็นตะวันกันเลย แล้วก็ข่มขืนลูกสาวคนนี้ตลอดมา จนกระทั่งลูกสาวนั้นตั้งท้อง ออกลูกออกหลานมาหลายคนทีเดียว แล้วก็ฝรั่งคนนี้เนี่ยเป็นคน มีความรู้ดีซะด้วย เป็นถึงวิศวกร จึงได้ใช้วิชาความรู้เนี่ยออกแบบห้องใต้ดินเอาไว้ กักขังลูกสาวตนเองครับเพื่อบำเรอกาม สมองคนเรานั้นมีอยู่สองส่วนนะครับส่วนแรกนั้นอยู่ชั้นบนสุด ส่วนนี้เรียกว่าชั้นนีโอคอร์เทกซ์ เป็นสมองของมนุษย์ เป็นสมองที่ มีหน้าที่แยกแยะ ผิดชอบชั่วดี ความมีเหตุมีผล เป็นสมองที่ เป็นส่วนของจริยธรรมวัฒนธรรม ต่างๆส่วนชั้นที่สองนั้นเรียกว่าชั้นลิมบิก สมองส่วนนี้เป็นสมองชั้นสัญชาตญาณดิบ เช่นว่า ความหิวความอยากจะผสมพันธุ์เป็นส่วนที่ควบคุมการหายใจ และก็ควบคุมระบบกลไกอัตโนมัติต่างๆในร่างกาย เมื่อดื่มเหล้าหรือว่าใช้ยาเสพติด ฤทธิ์ของสิ่งเสพติดเหล่านี้ <coughs> ก็จะไปกระตุ้นสมองในชั้นลิมบิกหรือว่า ชั้นสัญชาตญาณเนี่ยให้ทำงานมากยิ่งขึ้น โดยที่สมองชั้นนีโอคอร์เทกซ์จะถูกกดเอาไว้ ทำให้ไม่มีความสำนึกในด้านจริยธรรมและความถูกต้องต่างๆ สมองชั้นลิมบิกนี้จะแสดงออกได้ตลอดเวลา ถ้าถูกกระตุ้นจากสิ่งเร้าภายนอก เช่นเมาเหล้าเมายาบ้า หรือว่าการดู หนังโป๊รูปภาพลามกอนาจารต่างๆเนี่ย มันจะกระตุ้นขึ้นมา เราจึง <coughs> ได้ยินข่าวบ่อยๆนะครับว่า บางทีผู้กระทำผิดทางเพศนะ เป็นคนดีเป็นคนดูดีมีความรู้เป็นคนน่านับถือ ผู้คนไม่นึกว่ามันจะเป็นไปได้ เพราะว่ามันฝังอยู่ลึกๆดูไม่ออก ตอนนี้มีนักร้องสาววัยรุ่นคนหนึ่ง นะครับชื่อเล่นว่านอหนูเนี่ยออกมาโพสต์ในทำนอง ว่าตนเองนี่รู้สึกรำคาญกับจริยธรรมของหญิงไทย ที่ให้รักนวลสงวนตัว คือเธออยากจะเปิดโชว์นั่นโชว์นี่ตาม ที่อ้างว่าเป็นเสรีภาพ จึงเป็นความคิดที่น่าเป็นห่วงนะครับว่า คดีข่มขืนนี่อาจจะเพิ่มมากขึ้น เพราะคนร้ายถูกกระตุ้น ด้วยการเห็นสิ่งที่ วับวับแวมแวมโป๊โป๊เปลือยเปลือย และอย่าลืมว่าเพศหญิงนั้นอ่อนแอกว่าเพศชายนะครับไม่มีทางที่จะปกป้องตัวเองจากพละกำลังของผู้ชายได้ และศิลปินนั้นเป็นไอดอลของ บุคคลนะครับเป็นบุคคลสาธารณะ ก็จะเป็นเยี่ยงอย่างที่ไม่ดีให้กับเยาวชนอย่างแน่นอน เรามาดูข่าวกันดีกว่านะครับ คือข่าวนี้เหตุเกิดที่อำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรี เมื่อวันที่2 กันยายนนี้เอง เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ประจันตคามได้เข้าจับกุมนายเฉลิมชัย ในข้อหากระทำชำเราเด็กอายุไม่เกิน15 ปี และทำการอนาจารเด็กอายุไม่เกิน15 ปี สองคนนะครับสองคนเด็กทั้งสองนี่เป็นฝาแฝดกัน และก็เป็นลูกแท้ๆของนายเฉลิมชัยนั่นเอง ครับดูสิครับทำเข้าไปได้ยังไง นะครับ ตัวนายเฉลิมชัยพ่อนรกคนนี้นะ เรียกตนดีกว่าอย่าเรียกคนเลย ไม่น่าจะเรียกคนหรอกครับ เพิ่งออกจากคุกจากคดีข่มขืนหลานสาวตัวเองมาได้ <coughs> แค่3 วันเท่านั้นแหละครับ มันข่มขืนหลานแท้ๆ แล้วก็ต้องไปติดคุกอยู่เป็น10 ปี มันหลาบไหมครับไม่หลาบครับ อยู่ในคุกก็ไม่ได้ลำบากอะไรมากนักนี่ แสดงว่ามันข่มขืนหลานสาวของมันตอนที่มันอายุประมาณ26 ปี ออกจากคุกมาก็ข่มขืน ผู้สืบสันดานเลยคราวนี้ ครับ ตำรวจนี่ คุมตัวมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพ ว่าให้ชี้ที่เกิดเหตุว่าเด็กอยู่ตรงนั้นกระทำอย่างโน้นอย่างนี้ แต่ว่าอย่าพูดรายละเอียดดีกว่านะครับมันหดหู่ใจเปล่าๆกรมราชทัณฑ์ก็ออกนโยบายหาทางทุกอย่าง เพื่อจะแก้ไขสันดานของนักโทษเหล่านี้ แต่ก็ยังทำไม่สำเร็จสักที ไม่รู้จะทำยังไงแล้วล่ะครับ ไม้แข็งก็แล้วไม้อ่อนก็แล้ว แล้วมีกองทุน ให้ออกมาประกอบอาชีพไปหลังพ้นโทษ มันก็กลับเอาเงินที่เขาให้มาเป็นทุนประกอบอาชีพเนี่ย เอามาซื้อยาเสพซื้อยาบ้าไปขายต่อกัน แถมยังมาบอกกับเพื่อนๆข้างนอกอีกว่า ไปให้ไปติดคุกสิ กลัวอะไรไปติดคุกเวลาออกจากคุกเขาให้ตังค์ด้วย <coughs> ผมว่าอีกสัก500 ชาติก็คงแก้สันดานของคนพวกนี้ไม่ได้หรอกครับ จำนวนนักโทษ ก็มีแต่จะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น ผมว่าการควบคุมอาชญากรรมนี่ ต้องใช้ความกลัวครับคนเรานั้น ที่ไม่กล้ากระทำผิด ไม่กล้ากระทำผิดกัน ก็เกิดจากความกลัวนี่แหละ กลัวติดคุกกลัวถูกประหารชีวิต คนข้างนอกเนี่ย นอกเรือนจำในสังคมนี่ถ้าไม่มีความกลัวกับสิ่งเหล่านี้นี่ ผมว่าต้องฆ่ากันตายวันหนึ่งเป็นหมื่นหมื่นศพแน่ๆไอ้นโยบายโลกสวยนั้น <coughs> ก็เห็นบูมกันเหลือเกิน ในเมื่อใช้นโยบายนี้มาเกือบ30 ปีแล้วไม่เกิดผลอะไรนี่ก็ควรจะเปลี่ยนสักทีนะครับติดคุก10 ปี20 ปี มีแต่ชื่อนั่นแหละว่าติด10 ปี20 ปี มันเผลอแป๊บเดียว 2-3 ปีมันออกมาอยู่บ้านซะแล้ว คดีฆ่าคนตายเนี่ยงานศพเนี่ยเขาว่ากากมะพร้าวที่แกงในงานน่ะ มดยังมาขนไปไม่ทันหมดเลย ไอ้ฆาตกรไอ้คนฆ่านะมันออกจากคุกมาแล้วโอ้น่ากลัวครับประเทศไทย ทีนี้เรามาดูทางด้านกฎหมายกันบ้างดีกว่านะครับ ในประมวลกฎหมายอาญามาตรา 277 ระบุว่า ผู้ใดข่มขืนกระทำชำเราเด็กอายุไม่เกิน 15 ปี ซึ่งมิใช่ภรรยาหรือสามีตน กฎหมายใช้คำว่า ไม่ใช่ภรรยาอย่างเดียวนะครับ ซึ่งไม่ใช่ภรรยาหรือสามีตน หมายถึงว่า ใช้กับ ทั้งผู้หญิงและผู้ชายคือผู้ชายข่มขืนผู้หญิง ก็เข้าข่ายกฎหมายนี้ แล้วก็ผู้หญิงข่มขืนผู้ชาย ก็เข้าข่ายกฎหมายนี้ เช่น พวกเคยมีข่าวว่าครู มีเพศสัมพันธ์กับนักเรียนระดับมัธยมต้นอย่างเงี้ย เข้าข่ายข่มขืนกระทำชำเรา ผู้อื่นซึ่งไม่ใช่ภรรยาหรือสามีตนได้นะครับ เมื่อก่อนนั้นกฎหมายใช้คำว่า ผู้ใด ข่มขืนหญิงอื่นอย่างเดียว แต่เดี๋ยวนี้ ใช้คำว่าผู้อื่นผู้อื่นหมายถึงว่าทั้งหญิงและชาย โดยเด็กนั้นจะยินยอมหรือไม่ก็ตาม ก็ต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่5ปีถึง20ปี และก็ปรับตั้งแต่ 100,000 ถึง 400,000 บาท แต่ถ้าเป็นการกระทำต่อผู้สืบสันดาน <coughs> เหมือนอย่างกรณีนี้นะครับ ลูกนี่เป็นผู้สืบสันดาน ก็ต้องระวังโทษหนักกว่าที่วางไว้1 ใน 3ส่วนลูกสาวอีกคนที่ไม่ได้ข่มขืน แต่ได้ทำอนาจารนั้นก็ จะเป็นอีกคดีหนึ่ง เพราะว่าเป็นการกระทำต่อบุคคลอีกคนหนึ่ง เรื่องนี้มีเด็กหญิง2 คน เรื่องอนาจารต่อเด็กหญิงอายุไม่เกิน15ปีนั้นกฎหมายระวังโทษจำคุกไว้ไม่เกิน10ปี และก็ปรับไม่เกิน 200,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ คำว่าไม่เกิน10ปีนี่ ไม่มีอย่างต่ำนะครับจะจำคุกวันเดียวก็ได้ แต่ว่าถ้า กระทำต่อผู้สืบสันดานเนี่ยอนาจารเนี่ยกฎหมายก็เพิ่มโทษขึ้นไปอีก1 ใน 3เหมือนกัน เช่นผมยกตัวอย่างให้ฟังว่า สมมติว่าถ้าศาลพิพากษาจำคุก9ปีเนี่ย ก็เพิ่มไปอีก1 ใน 3ก็คือเพิ่มไปอีก3ปี นะครับก็ รวมเป็นจำคุก12ปี แล้วก็รายนี้นี่พ้นโทษมาไม่เกิน5ปีเนี่ยเขาเรียกว่าผู้ร้ายเก่า ผู้ร้ายเก่านี้ก็เพิ่มขึ้นไปอีก1 ใน 2เพิ่มไปอีกครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งของ12ปี ก็คืออีก6ปี นะครับ ก็กลายเป็น18ปี นะครับ ชาวบ้านเขาบอกกับนักข่าวว่าเขาหวาดกลัวเหลือเกิน เป็นห่วงลูกๆและหลาน ดีใจที่จับมันไปเข้าคุกอีกครั้งหนึ่ง บางคนก็บอกว่า ให้ประหารมันไปซะ ข่มขืนซ้ำซาก2 ครั้งแล้ว โอ้ท่านผู้ฟังครับก็ไอ้หนุ่ยติ้งต่างเนี่ยข่มขืนฆ่ามาเป็นสิบสิบรายเนี่ย เด็กๆทั้งนั้น เขายังไม่ประหารมันจริงๆเลยครับ ผมว่าไม่นานเดี๋ยวมันก็ออกมาฆ่าเด็กอีก อันนี้แค่ข่มขืนกับอนาจารเนี่ยมันจะถูกประหารได้ยังไงล่ะครับพี่น้อง ลดแลกแจกแถมแป๊บเดียวก็ได้ออกมาแล้ว ปีนี้อภัยโทษมา2 รอบแล้ว รอบแรกนั้นมาปล่อยไป กี่คนก็ไม่รู้แหละ ประมาณ 20,000 30,000 คนเนี่ยตอนนี้มันก็ กลับเข้ามาหมดแล้วล่ะ หน้าเก่าทั้งนั้นเลย <laughs> ผมทำงานเนี่ยเวลารับผู้ต้องขังเข้าใหม่เนี่ยก็ศิษย์เก่าศิษย์เก่าศิษย์เก่าทั้งนั้นเลย แสดงว่าไม่ได้ผล ออกไปประกอบอาชญากรรมอีกแล้วก็ถูกจับอีก มันก็แค่นั้นแหละครับ รอบนี้ปล่อยไปอีกให้มันออกไปก่อกรรมทำเข็นกับชาวบ้านตาดำๆแล้วก็กลับมาในคุกอีก บางรายเนี่ยผมได้ยินมากับหูเลยครับ วันปล่อยตัวเนี่ย มันบอกว่า บอกเพื่อนๆว่าเฮ้ยของของกูน่ะพวกมึงอย่าให้ใครซะก่อนนะ กูไปไม่นานหรอกเดี๋ยวกูก็จะกลับมาอีก แล้วก็จริงๆครับไม่กี่วันเท่านั้นแหละ มันออกไปฆ่าคนตายแล้วก็กลับมาอีกจริงๆเป็นไงล่ะครับประเทศไทยเนี่ย สยามเมืองยิ้มเราเนี่ยฟังกัน พอให้ปวดกระดองใจเล่น ไม่มีปากมีเสียงอะไร ก็ ไม่มีไปมันก็ไม่มีใครฟังหรอกครับ นะครับ ผมขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ฟังกันมา จนจบ ถ้ากระบวนการบังคับโทษยังเป็นอยู่อย่างเงี้ย ผมก็คงมีเรื่องอาชญากรรมมาเล่าให้ฟังกันไม่รู้จักจบจักสิ้นสักทีเนี่ยแน่นอนเลย เล่ากัน ไม่ทันเลย มันมีหลายคดีต่อวัน เราคนจนตาดำๆก็ก้มหน้ารับกรรมกันต่อไป วันนี้ผมขอกราบลาท่านผู้ฟังไปก่อนนะครับ ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ท่านผู้ฟังทุกท่าน ครับด้วยจิตคารวะต่อทุกๆท่านครับสวัสดีครับ